สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ เจอกันเช่นเคยกับช่องเลยไปเลย แชนแนล นะคะ สำหรับแนวทางนะคะ แนวทางงวดวันที่ 21 นะคะ งวดวันที่ 21 เดือน 12 65 นะคะ หวยลาวพัฒนานะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ สำหรับสูตรนี้เป็นสูตรเม็ดเดียวนะคะ ก็ ก่อนที่จะไปรับชมงวดวันที่ 21 นะคะ แอดจะมาสรุปงวดวันที่ 19 นะคะ 19 ล่าสุดที่ผ่านมานะคะ ก็ จะสรุปงวดวันที่ 19 สูตรคัดพิเศษนะคะ สูตรคัดพิเศษแล้วก็สูตรเม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งนะคะ สูตรคำนวณตัวเลขเป็นเพียงแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ แอดจะมาสรุปงวดวันที่ 19 นะคะ เราจะไปรับชมงวดวันที่ 21 กันนะคะ สูตรคัดพิเศษนะคะ เด่น 2 นะคะ เด่น 2 เด่น 6 นะคะ เด่น 2 เด่น 6 นะคะ เลขที่ออกนะคะ เลขที่ออกชุด 6 ตัว 3 6 9 4 4 5 3 6 9 4 4 5 6 ตัวนะคะ ส่วน 3 ตัว 4 4 5 2 ตัวล่าง 9 4 2 ตัวบนนะคะ 4 5 นะคะ ก็เข้าตรงๆนะคะ เข้า 94 นะคะ 94 ล่างตรงๆนะคะ สูตรคัดพิเศษเข้า 4 ล่างตรงๆนะคะ 94 เนาะ เข้า 94 เด่น 2 เด่น 6 นะคะ ก็มาเข้า 94 นะคะ 94 ล่างตรงๆนะคะ ส่วน 45 ไม่มีนะคะ ส่วน 45 บนไม่มีไม่เข้านะคะ ของเรามี 44 แต่ว่ามาออก 445 นะคะ 3 ตัวนะคะ 445 เสียดายเนาะ ส่วน 3 ตัว 254 เนาะ ถ้ามาเป็น 4 นะคะ ก็จะเข้าโต๊ดเนาะ อันนี้ 254 เนาะ ไม่เป็นไรนะคะ มาเข้า 2 ตัวล่าง 94 ตรงๆนะคะ ก็ยินดีกับ FC นะคะสำหรับแนวทางงวดวันที่ 19 เนาะ เดี๋ยวมาสรุปงวด วันที่ 19 ต่อเนาะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ เมื่อกี้เป็นสูตรคัดพิเศษ อันนี้เด่น 7 นะคะ เด่น 7 รูดวิ่งรูด 1 กับ 9 แล้วก็มาเข้า 9 เนาะ วิ่งรูด 1 กับ 9 ก็มาเข้า 9 นะคะ เข้าวิ่งรูด 9 9 4 นะคะ ส่วน 3 ตัวหลุดไปนะคะ เด่น 7 ก็หลุดนะคะ ไม่เข้า มาเข้าวิ่งรูด 9 เนาะ วิ่งรูด9ก็เข้า94ตรงๆนะคะ ก็ยินดีกับ FC นะคะเข้าทั้ง2สูตรเนาะสูตรเม็ดเดียวก็มาเข้าวิ่งรูดส่วนสูตรคัดพิเศษก็ เข้า94ตรงๆนะคะสำหรับ94ล่างเนาะก็ยินดีกับ FC นะคะ เดี๋ยวเรามาตามต่องวดวันที่21กันนะคะ แนวทางงวดวันที่21เดือน12หวยลาวพัฒนานะคะสูตรเม็ดเดียวนะคะเด่นวิ่งรูดนะคะ3ตัวตรงโต๊ดนะคะ เด่นวิ่งรูด3ตัวตรงโต๊ดนะคะ เดี๋ยวแอดจะแจ้งนะคะว่า งวดวันที่21นี้นะคะแอดไม่ได้ลง สูตรคัดพิเศษเนาะแอดจะลงสูตรเม็ดเดียวสูตรเดียวนะคะพอดีแอดก็ไม่มีเวลานะคะไม่มีเวลาคำนวณนะคะก็ทำได้แค่ สูตรเดียวนะคะส่วนสูตรคัดพิเศษแอดไม่ได้ลงนะคะแอดจะลงให้แค่สูตรเม็ดเดียวนะคะก็ต้องขออภัย FC ที่ ติดตามรับชมนะคะ ก็ต้องขออภัยเนาะแค่ลงให้แค่สูตรเม็ดเดียวนะคะแอดไม่ว่างจริงๆเนาะว่างได้ว่างคำนวณให้แค่สูตรเม็ดเดียวนะคะ เด่นนะคะ เด่น0นะคะเด่น0วิ่งรูด2นะคะเด่น ขออภัย แอด ใช้ปากกาผิดเนาะไม่เป็นไรงวดนี้เราเอาแบบนี้เลยนะคะ ลืมเปลี่ยนปากกานะคะ จากปากกาสีน้ำเงินมาเป็นปากกาสีแดงก็ต้องขออภัยเนาะ ไม่เป็นไรเราเอาตามนี้เลยนะคะ เด่น0วิ่งรูด2กับ4นะคะเด่น0วิ่งรูด2กับ4เด่น0ก็0 0นะคะ0 1 0 2 0 3 0 4นะคะ อาจจะมองไม่ชัดนะเพราะว่าแอดลืมเปลี่ยนปากกาไหนๆก็เราก็ แบบนี้แล้วเราก็ต้องตามเลยนะคะ05 06 07 08นะคะ09นะคะ เด่น0วิ่งรูด2กับ4นะคะเด่น0วิ่งรูด2กับ4 3ตัวนะคะ 9 6 0 1 3 0 2 4 4นะคะ9 6 0 1 3 0 2 4 4นะคะสำหรับ3ตัวนะคะ3ตัวทั้งหมด3หางนะคะ แนวทางงวดวันที่21เดือน12 65หวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวเด่น0วิ่งรูด2กับ4นะคะเด่น0วิ่งรูด2กับ4นะคะเน้นวิ่งรูด2กับ4นะคะ เข้าวิ่งรูดมา2งวดติดนะคะสำหรับวิ่งรูดเนาะ0 0 0นะคะ0 1 0 2 0 3 0 4 0 5 0 6 0 7 0 8 0 9นะคะ สำหรับ3ตัวนะคะ9 6 0 1 3 0 2 4 4นะคะ สูตรคำนวณตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะคะเป็นเข้ามีหลุดโปรดรับชมรับฟังด้วยความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งนะคะ แอดก็ต้องขออภัยนะคะสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่ติดตาม สูตรคัดพิเศษนะคะก็ต้องขออภัยเนาะพอดีแอดไม่มีเวลานะคะแอดมีงานนะคะ มีเวลาแค่ทำสูตรเม็ดเดียวเนาะส่วน คัดพิเศษแอดไม่ได้คำนวณนะคะต้องขออภัยเนาะงวดหน้าแอดจะ ลงให้นะคะ งวดหน้าแอดจะลงให้ทั้ง2สูตรเนาะก็ต้องขออภัยนะคะ เอาตามที่แอดสะดวกนะคะเพราะแอดก็ติดงานนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ต้องขอลาก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านโชคดีทุกท่านนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ